สวัสดีครับเพื่อนๆผมกฤติสันนะครับวันนี้ครับไปเล่นกันต่อนะครับกับ Plants vs Zombies นะครับ2นะครับ ไปด่านต่อไปนะครับสำหรับ เอ้ยทำไมเงียบๆมาแล้ว เพลงที่ผมต้องการนะครับ Big Wave Beach นั่นเองนะครับตอนนี้ก็ด่านที่เท่าไหร่11นะน่าใช่นะน่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ เติมแสง เติมแสง เติมแสงใส่หน้าแล้วสะท้อนดูสะเหลื่อมเลย หน้ามันเล็กน้อยนะครับ โอเค ผมส่งให้ที่หลังแล้วกันนะครับ ไป complete นะครับเรา ได้นะครับตัวโบลิ่งนะครับฟาโลนะครับ ก็ไปด่านต่อไปนะครับด่านที่12นะวันนี้ไปลดน้ำสักนิดนึงนะ ไปว่ากันนะ หายไป3ไปเรา ด่าน2นะครับเรานะครับ Big Wave Beach นะครับด่าน2นะครับ Try to defend this web zombie นะ โอ้มีตัวหลายตัวมากนะ เดิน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  อ้าว เอาตัวไหนตัวหนึ่งดี ตัวนี้กันเอ๊ะ ลืมต้องใช้บัวตัวหนึ่งนะเอาบัวออกต้องเอาบัวตัวหนึ่งนะ มา Let's rock เราไปแผนกันนะว่าจะเอาไงดีนะ ก็แผนก่อนนะ ตัวนี้ให้หมดนะมีให้หมดสำคัญนะ ตัวนี้ก็ต้องมีให้หมดทุกตัวนะ นี่ก็ดูตัวหนึ่งนะครับ ตัวต่อยนะครับ2ตัวนะครับ มังกร3ไปนะครับ โอ้โห จะดู2ตัวแล้วกันนะแบบนี้ ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ก็ไปร็อกกันนะครับเรานะ ก็ใช้ไปเลยนะแบบนี้ ได้กันอู้ ครับ เจอแบบนี้นี่ผม จังเลย โล อู้ เจอตัวนักเสิร์ฟนะครับ ชั่วมากนะตัวนี้นะไม่รู้ทำไงนะ เร็วแล้ว มาแล้วตัวนักเสิร์ฟ2ตัว ตายแน่ๆเรา จมก่อนนะอย่างนั้นแหละ นั่นแหละ โอ้โหมาเพียบเลย นักเสิร์ฟ เหลือตัวสุดท้ายนะครับสำหรับตัวคนผมนะ ตายแน่ๆนี่ ตัวกาดตัวสุดท้ายนะ The Last Stand นะครับ ยังมีโล่อยู่ใช่ไหม โอ้เพชรเพชรเพชรเอาเพชรก่อนแพ้ก็ช่างนะเล่นใหม่ได้นะ ทะลุแล้วเว้ย Last Stand โอ้โหตัวเสิร์ฟมาเพียบเลย นักเสิร์ฟนี่ ล้มให้หมดล้มให้หมด โอ้โห เจ๋งเจ๋งเจ๋งหมดพอดี เพียบเลย โอ้โหเจ๋งหมดเจ๋งหมด ยากจริง ทะลุหมดเลยครับแต่ชนะนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะเราเป็นตัวไถนะครับ ก็เลยชนะนะครับ เพราะความเร็วช่างมันนะครับ ชนะได้ก็บุญแล้วนะครับอันนี้นะครับด่านนี้นะครับ มีคนบอกว่าเป็นด่านที่ยากที่สุดนะครับ สำหรับBig Wave Beach นะครับ ไถไปนะครับเราชนะพอนะครับ ไป yes อู้ นึกว่าจะแพ้ซะละ นี่ก็โอเคนะครับไม่เป็นไรนะ โอ้มีผ้าคลุมแล้วนะครับก็ไปด่านต่อไปนะด่าน13นะครับของเรานะครับ โปรดิว2,000 ซันนะครับ never more than 16 plant นะครับโอ้โหตายแล้ว โอ้โหตัวเสิร์ฟอีกแล้วนักเสิร์ฟ ตัวอะไรวะ ข้าวโพดแล้วกัน ตัวนี้แล้วกัน ต้องมีตัวบัวตัวหนึ่งนะครับ ไม่งั้นนี่เจ๊งนะครับ ไปเรานะครับเอาให้อยู่นะครับ
The zombies are coming.
เกลียดจริงๆตัวดำน้ำนี่ไปตายซะ เอาให้ได้ครบก่อนนะ ค่อยว่ากันครับ เฮ้ย โอ้มีมากกว่า16ตัวเหรอ ตายเลยกู นับมันรับไอตัวบัวด้วยนะครับตายเลยผมทำไงดีอะ เอา3ตัวแล้วกัน ทานตะวัน กองผมจะหมดนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ เมื่อกี้ดีแล้วเมื่อกี้ดีแล้ว ลืมนิดนึงลืมนิดนึงไปแล้วเอาใหม่ ไปเต็มที่แล้วไปชนะแล้วครับ
The zombies are coming.
แบบนี้ดูสิ เอ๊ะ โอ้โห พวกมึงมีเยอะกันใช่ไหม ตายให้หมดนะครับ ทำไมเพลงหาย ไม่งั้นสู้ไม่ได้นะต้องอย่างนี้แหละนะ โอ้ยจะค้างนะครับ เครื่องผมจะค้างแล้วนะครับ ในสุดก็ชนะมาได้นะครับด้วย ของนะ ไม่มีของสู้ไม่ได้เลยนะ อยู่ดีเพลงก็หายนะครับ ก็ชนะมาได้นะครับด้วยของ2ทีนะโอ้โห ก็เจอกันใหม่นะครับ เพื่อนนะครับผมเล่นด่านนี้มาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้นะนานมากนะ ไม่น่าเชื่อมันจะยากขนาดนี้ด่านนี้ โอ้โห สงสัยต้องพึ่งเพื่อนๆนะครับ มีของให้ผมนะ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ชมนะครับเจอกันใหม่นะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับอย่าลืมสนับสนุนนะครับถ้าอยากตามผมไปนะครับไม่ง่ายๆนะครับ www.kittv.com นะครับ and I will see you again นะครับ in the next video นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ